เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ นายพิษณุประภาธนานันท์ นายอำเภอเมืองปทุมธานี เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการ และคณะทำงานผู้รับผิดชอบ ในการจัดกิจกรรมโครงการทำบุญตักบาตรสืบสานวิถีไทยรามัญ อำเภอเมืองปทุมธานี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมอำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี โดยมีการเตรียมกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีค่ะ สำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ตรงกับวันมาฆบูชา จึงงดจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรสืบสานวิถีไทยรามัญ ณ อำเภอเมืองปทุมธานี ซึ่งในเดือนมีนาคมก็มีกำหนดการจัดกิจกรรมในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สี่ ค่ะ ซึ่งจะจัดงานณบริเวณริมเขื่อนสวนเทพปทุมเฉลิมพระเกียรติ ตำบลบางปรอก อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี โดยจะเริ่มงานในเวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ทั้งนี้จึงขอเชิญชวนผู้เข้าร่วมงาน ร่วมทำกิจกรรมทำบุญตักบาตรสืบสานวิถีไทยรามัญ อำเภอเมืองปทุมธานี ได้แต่งกายด้วยชุดไทยมอญ หรือชุดผ้าไทย พร้อมกับสวมหน้ากากอนามัย หรือว่าหน้ากากผ้าตลอดเวลา และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ ขณะที่ภายในงานนั้นนะคะ ได้จัดเจ้าหน้าที่สาธารณสุข มาคัดกรองวัดอุณหภูมิให้กับประชาชนที่มาร่วมงานทำบุญตักบาตร สำหรับอาหารที่ประชาชนจะนำมาตักบาตรนั้น ก็ขอให้เป็นอาหารปรุงสุกพร้อมรับประทานค่ะ